ศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลนะครับเชิญท่านวิรศักดิ์ วงเจริญนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองพิทยาคมนะครับได้ให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์ต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นเทศบาล ตำบลทุ่งศรีชุมพลนะครับปลาไหล นะครับสำหรับคำขวัญของตำบลก็คือราชินีข้าวมะลิหอม งามพร้อมผ้าไหมถิ่นปลาไหลเลื่องลือนามระบือเตาใหญ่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 จริงๆนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลด้วยนะครับ
รายนามผู้บริหารนะครับนายกเทศมนตรีนายพีรศักดิ์น่วมจะโปะนะครับรองนายกท่านบุญธงวงศา รองนายก ท่านสมชาติเนื่องมีที่ปรึกษานายกท่านดวงจันทร์เพชรพราวเลขานุการนายกนะครับ นางสมัยเอกคณาสิงห์ปลัดเทศบาลทุ่งศรีชุมพลนายทองดีงามสง่า สำหรับ ชื่อป้ายต่างๆนะครับป้ายเทศบาลทุ่งศรีชุมพลนะครับผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวภัทรพรมีชัยนาย อธิวราบุญชูผู้ถือพานพุ่มนางสาว เขมจีราแก้วชยา นายอาติรุธภาคสุโภ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวจันจิรากวยทอง นายณัฐพลสมบัตินะครับ สำหรับขบวนคำขวัญนะครับที่ผ่านไปแล้วนะครับข้าว ราชินีข้าวหอมมะลินะครับนางสาวณัฐธิดาคำจันทร์นายธนพัฒน์สานนท์งามพร้อมผ้าไหมนางสาวสุ ธิดามะลิงามนายสรวิทย์จำพาทาสี
ขบวนนางรำจะหยุดโชว์ตรงนี้นะครับเพื่อให้กรรมการที่แอบแฝงอยู่ในกลุ่มหมู่มวลชนของพี่น้องของเรานะครับได้ให้คะแนนนะครับ
สำหรับชุดการแสดงนี้นะครับคือชุดการแสดงฟ้อนกลองยาวอีสานประยุกต์นะครับ เพลงหรือจังหวะที่ใช้ในการแสดงคือเพลงเต้ย3จังหวะจังหวะกลองยาวโบราณเพลงลาวดวงเดือนลำเพลินสามชาดิสโก้นะครับ กลองยาวพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วพบกับการแสดงจากเทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลได้ณบัดนี้ครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับท่ารำ ได้แก่นะครับท่าพิเภกกวยครู ท่าพรหมสี่หน้าท่าแหงยอนขา ท่าหงบินวน ท่ากินนรีชมดอกท่า ช้างเทียม ท่ากาเต้นก้อนท่าลดพัดพราวท่าลาวลงธง ท่าฟัดข้าวท่าตำข้าวท่ารำเพลิน ผู้ฝึกสอนนายธนกรทองดีและว่าที่ร้อยตรีกิตติพจน์สิทธิหาร ผู้อำนวยการฝึกอาจารย์ธานินสิงห์กัญญา ก็ขยับจังหวะนะครับจาก ช้าๆก็มาเร็ว สำหรับตำบลทุ่งศรีนั้นนอกจาก นางรำนะครับ ทางกลองยาวก็มีการแสดงด้วยนะครับไม่ได้ตีอย่างเดียวนะครับมีการแสดงด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ขณะนี้นะครับ เราทำการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจต่างๆนะครับ เท่าที่ประเมินด้วยสายตาประมาณ 20 ช่องแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ทางอากาศก็มีนะครับ มีโดรนนะครับ ถ่ายมุมสูง นะครับ 1 ปี มีครั้งเดียวนะครับ เทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือการแสดงนะครับของ เทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลนะครับ เป็นการแสดงกลองยาวประยุกต์นะครับ ก็เป็นการร่ายรำ ที่อ่อนช้อยสวยงามและพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับธีมของนางรำก็เป็นสีชมพูนะครับ เป็นธีมสีชมพู ผู้ชายจะใส่เสื้อแขนกระดุมสีชมพู ผ้าโจง ผ้ามัดเอวนะครับ แล้วก็เครื่องประดับสีเงิน ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเป็นเสื้อแขนกระบอกสีชมพู ผ้าถุงมัดหมี่ขั้นต่อตีนห่มสบายเครื่องประดับสีเงินเช่นกันนะครับ เราก็ ดูแล้วก็อดโยกไปด้วยไม่ได้นะครับ เราไม่ได้แค่ แสดงให้ พี่น้องชาวชุมพลบุรีได้ดูนะครับ แต่ตอนนี้การแสดงนี้ ได้เข้าไปอยู่ในสายตาของคนทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังติดตามอยู่ โอ้ตอนนี้กลองยาวกำลังโชว์แล้วครับตอนนี้ โอ้โหนี่เป็นท่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าทำยากแน่นอนนะครับ เป็นการแสดงกึ่งกายกรรมนะครับกายกรรม3คนนะครับ3คน โอ้โห
ถ้าพญาครุฑหงเหินครับ
โอ้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม โอ้ เป็นการแสดงที่ แสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับและการฝึกฝนมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผม ครับ
นางดำนั้นผมสังเกตดูว่าขบวนแรกๆจะยิ้มดีนะครับ พอเป็นขบวนหลังๆรู้สึกว่าจะยิ้มยากนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อากาศร้อนนะครับเข้าใจอากาศร้อนนะครับ
ยังสู้ครับยังสู้ไหวนะฮะ
ครับไม่เป็นไรไม่ลืมท่าเป็นพอ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ น้องๆหลายๆคนก็เป็นงานครับพอกล้องยูทูบเบอร์ไปใกล้ก็ยิ้มทันทีครับโดยอัตโนมัติ พอกล้องหาย <laughs> ค่อยหุบยิ้มครับ เก็บพลังงานเอาไว้นะครับ ใครไม่สบายเป็นลมยกมือนะครับยกมือขึ้นนะครับ
ครับ
แผนกพยาบาลเราจะไปดูแลท่าน
ร้านโกดังยาอยู่ใกล้ๆครับไม่เป็นไรครับ
ครับร้านโกดังยานะครับขอบคุณโกดังยาครับวันนี้ สนับสนุนสเต็ปซิลให้ทีมผู้ภาค
พิธีกรนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเจ็บคอนะครับสเต็ปเซลจากโกดังยานะครับขอกราบขอบพระคุณ
ครับผม
ทางร้านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเชิญนะครับหน้าอำเภอโกดังยานะครับ
ตอนนี้จังหวะเริ่มขยับมาเป็นครึกครื้นนะครับ
โอ้โห คลึกครื้นทั้งคนรำและคนตีกลองครับตอนนี้โอ้ไม่ธรรมดา อ้าว ทางโน้นกลับแล้ว กลับก็ยังเต้นไปด้วยนะครับโอ้โหสนุกสนานจริงๆเต้นให้ลืมร้อนกันไปเลย นั่นว่าแล้วก็ครึ้มมาให้ทันที โอ้โห ปีนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับปีนี้อุณหภูมิตอนเช้าก็ประมาณ20 องศานะครับ สายๆหน่อยก็เป็นธรรมดานะครับ
ทางฝั่งกองยาวเรามีแสดงการแสดงนะครับต่อตัวนะครับดูเป็นท่าที่ผาดโผนกันเลยทีเดียวนะครับ
อ้าวต่ออีกแล้วครับ งวดนี้ขึ้นเป็น3ชั้นเลย ไม่ทราบว่าจะตีลังกาลงมาหรือเปล่านะครับพอดมพร โอ้ไม่แค่เอ็นเฉยๆนะครับ
อันนี้เป็นท่าอายาลาเทพนมนะครับ
<laughs> โอ้จริงใช่ไหมของผม
อายาลาเทพนมครับ
โอ้จริงใช่ไหมครับ
จริง
<laughs> อ๋อ นี่มีจังหวะโยกแล้วครับ โอ้ มีหลายจังหวะหลายท่วงท่าแล้วครับสำหรับ ทุ่งศรีชุมพล รวมถึงการแสดงของคณะกลองยาวด้วย เป็นการแสดงกึ่งกายกรรม ที่นั่งแถวบนไม่เป็นไรนะครับ แต่แถวล่างสุดนี่น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ หมุนควงจะแปลงร่างหรือเปล่าครับพอดมพร
อันนี้ก็เป็นท่าเต้น
ฮะ
สมัยใหม่ประยุกต์นะเนี่ย
โอ้ใช่ไหมครับ ผมนึกว่าจะแปลงร่าง
ประยุกต์กับท่าสมัยใหม่
<laughs> อ้าวสลายมาแล้วครับ ไปเอา โอ้โห ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ท่าไหนนะครับเราลงธงหรือเปล่าครับ ท่าไหนลูก เราลงธงบอก หรือฟัดข้าวกำลังฟัดข้าวครับกำลังฟัด ว่าพอนักครินทร์แกไม่อยู่เฉยเลยครับ อ้าวขึ้นอีกแล้วกลองยาวขึ้นอีกแล้วโอ้ยบักสามคนหน้าเรือตนหมอดิ ปักไก่ขึ้นเหยียบอีกคักเนาะ <laughs> เฮ้ยงวดหน้าเฮาเด้อเฮ้ยงวดหน้าเฮาขึ้นเด้อว่าสั่น โตให้จะขึ้นได้เฮาเว้ยว่าสั่น โอ้โหท่าเยอะจริงๆครับ ทุ่งศรีชุมพล โอ้โห เอาอีกแล้วกลองยาวโชว์อีกแล้ว โชว์อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เปลี่ยนคนถือเหยียบบอล่ะ แม่ว่าเอาบานนี้ สิโชว์ป้ายเลยเด้อบานนี้สิโชว์ป้ายแล้วอ่านเบิ่งไปยังพอดมพรอ่านเบิ่งทาน โอ้ยยังพ่วงพอแล้วว่าสัน เอ้าเอ้าเออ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  เออเออโอ้ยยังมาโชว์ป้ายวะ โอ้ ปาดเล่าใจขึ้นไปหน้าบาเหนียว เออเออเออ เออ โชว์แล้วกลองยาว
กองยาวเกษตรศิลป์
ไว้อ่านบ่ทันเอาขึ้นไปไหม
IMU นะครับ IMU ย่อมาจากอะไร IMU
ปรบมือให้การแสดงจาก เทศบาลทุ่งศรีชุมพลครับ
กองยาวคณะเกษตรศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ
มหาสารคามใช่ไหมครับโอ้
IMU นะมหาสารคาม
โห สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห มีขบวนรณรงค์ตกหล่นนะครับ
โอ้ หลงขบวนมา
โอ้โหรถบรรทุกก็สีชมพูครับ แม่เข้าธีมพอดี
ไปแล้วนะครับขบวน
ไปแล้วครับ
รำนะครับ
สุดยอดจริงๆครับลูกๆราชภัฏ มหาสารคาม
กองยาวคณะเกษตรศิลป์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
โยกกองไงนะ เกษตรศิลป์ โมเมนต์เกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรศิลป์ คณะเครื่องเสียงพญาวีระครับ
ข้างหลังเป็นขบวนแฟน
โอ้สุดยอดนี่แผนกปฏิคมนาวตามหลังนะครับ ครับผม บรรดาทีมงานของทุ่งศรีชุมพล เนี่ย ยายเราเต็มที่เลยว่าแต่
ตามมาด้วยรถปราสาทข้าวนะครับ